รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาท้ารบกับดาวและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว นักร้องหนึ่งคนแข่งกับดาวของเราวัดกันไปคนละเพลงถ้าชนะรับเงินกลับบ้านไปเลยและกรรมการที่จะมาเป็นผู้ตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะขอต้อนรับคุณเอชายาคุณตั๊ก ศิริพรและจตุรงค์โพธาราม และสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอต้อนรับดาวทั้งสี่ดวงของเราคุณจ๊ะจ๋าคุณปอคุณเจสซี่และคุณดาวขำมิน ช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่เทศกาลปีใหม่ไทยสงกรานต์แล้วก็ต้องถามคณะกรรมการของเราสงกรานต์นี้จะไปไหนกันบ้างครับ
เอ่อไปไหน
ก่อนจะไปไหนต้องรักษาประเพณีก่อนเลยครับก็คือรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ
ทำตามประเพณีชาวไทยเราแต่ลุงลงไม่ทันนะเพราะว่าไปอังกฤษก่อนนะ
ใช่
อ้าว
ก็ไปเที่ยวอังกฤษพาครอบครัวไปไม่ได้ทันได้รดน้ำ
อ้าวกูกะว่าสงกรานต์เนี่ยว่าจะพาครอบครัวไปครัวลุงรงค์
อ้าวทำไมอ่ะ
คือกะว่าจะไปรดน้ำดำหัวเจ้าของร้านเขาไงเพราะว่าเพราะว่าไม่มีใครไปรดน้ำดำหัวเขาเพราะลูกเต้าก็ไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว
เพราะว่า ใช่
อะไรเงี้ยใช่ไหมลูกก็ไปอยู่กับผู้ชายแล้วแล้วใครจะมาลดเขาอ่ะใช่ไหม
ใช่ไอเราก็หวังดีกะว่าจะไป
เราก็เลยเออ
เอ
กัน
อ
ไม่อยู่
เรื่องอื่นพูดได้พูดเรื่องลูกทำไม เปิดมาเช้าเช้าอะทำไมต้องพูดเลยให้เสียใจ ก็รู้ว่าไม่เจอหน้ามาสามปีแล้วสามปีแล้ว
นี่มาถามปอดีกว่าสงกรานต์จะไปไหนหนุ่มหล่อของเรา
ครับผม โอ้โห สงกรานต์นี่คือเทศกาลของผมเลยนะครับ ต้องพาสาวสวยไปเที่ยวครับผม
อ๋อปอ
เล็งไว้แล้วนะครับนี่
อ่า เจเจสซี่ครับผม
อ๋อ
โอ้โหหักหน้าพี่สุดเลย
โอ้ล้อเล่นล้อเล่นแต่เจสซี่วันนี้เขาโดดเด่นจริงๆครับผม
เออ
ทำไมครับวันนี้จะโดดเด่นไงครับ
โดดเด่นมากครับผม
เจสซี่อ่ะเขาไม่ชอบผู้ชายธรรมดานะเขาชอบผู้ชายที่คารมดี
จริงป่ะครับผมเจสซี่ครับถ้าถ้าผม อ่าสงกรานต์เนี่ยผมสาดน้ำเจสซี่เจสซี่ทำไงครับ
ก็สาดน้ำกลับสิคะ
สาดน้ำกลับ แล้วถ้า
อย่าไปยอม
ผมปะแป้งเจสซี่ล่ะครับเจสซี่ทำไงครับ
เจสซี่ก็จะปะแป้ง
โอ้ย อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าผมรักเจสซี่เจสซี่จะรักคืนบ้างไหมครับ
เล่นมุกอะไรเขิน
ต่อต่อปอถ้าเขินต้องขยี้ขยี้
ครับผมโอ้ยเตรียมมาเท่านี้
นี่ครับ สงกรานต์จะทำอะไรครับ
ก็สงกรานต์ก็จะขายน้ำ
ฮะ อะไรนะ
ขายน้ำเหรอครับ
ขายน้ำครับ
ขายน้ำทำไมอ่ะ
คนเล่นน้ำย่อมหิวน้ำเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่า
คนเล่นการ์ดย่อมมีการ์ดไว้ตุ่งต้ม
อ่า
คนเล่นลมย่อมมีลมไว้ปล่อยลม
อ่า
แต่สงกรานต์นี้ผมยังไม่รู้จะไปกับใคร ลงได้ครับ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่ามาเริ่มต้นก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันพี่รงครับปกติเนี่ยถ้าไปนั่งฟังเพลงนักร้องแบบไหนที่พี่รงจะให้ทิปเยอะที่สุด
ก็ต้องลองเอาใจสิก็ต้องดูแลแขกสิ
นี่นักร้องวันนี้ที่ผมจะพาออกมานะครับรับรองใครเห็นก็ต้องละลายทิปหนักๆกันเพราะความน่ารักของเธอมาพบกับเธอเลยดีกว่านะครับน้องไอดีครับ แนะนำตัวเลยคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอดีรัตนาพรต้อนรับค่ะ
อือหือ
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
เป็นอะไรคะ
ไอได้ไอดีค่ะ แต่ถ้าอยากได้ไลน์ไอดีเดินเข้ามาขอได้เลยนะคะ
นานน้องไอดีตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็รับงานข้างนอกอยู่ค่ะ ร้านประจำด้วยค่ะค่ะ
อือหือมีรับงานนอกมีร้านประจำด้วยไอดีเคยพลาดฝันมาแล้วจากการเป็นศิลปินเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่อยู่มต้นค่ะ เคยเป็นเด็กฝึกหัดอยู่ค่ายค่ายหนึ่งค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย พอทำงานไปแล้วคราวนี้เราก็ถามเขาว่าเราเมื่อไหร่เราจะได้ออกสักทีออกมีซิงเกิลเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ยื่นข้อเสนอมาว่าถ้าจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองต้องเสียเงิน ต้องเสียเงินให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าไหร่คะ
สามแสนค่ะ
โอ้โห
ค่ะหนูก็เลยเลือกทำตามความฝันของตัวเองคือออกมาทำด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ
ไอดีเสียดายไหมลูก
ก็รู้สึกเสียดายค่ะ แต่หนูว่าทุกคนมันมีความฝันของตัวเองอยู่แล้วก็คือมันก็มีทางอีกหลายๆทางค่ะ ที่เราจะเลือกเดินตามความฝันนะคะ
อือฮึแล้วมีความฝันต่อไปในอนาคตยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือก็อยากจะเป็นศิลปินมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็มีชื่อเสียง
แล้วตอนนี้เวลาไปร้องเพลงที่ร้องประจำที่ที่โรงเหล้าเนี่ยมีคนมาเขาเรียกอะไรเกาะแกะเยอะไหม
มีค่ะ ก็จะมีแซวบ้างแต่มีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ที่หนูตกใจเลยคือหนูมองลงไปข้างล่างเวทีค่ะแล้วเขาทำท่าอย่างนี้ ทาบกับอวัยวะหนู ค่ะแต่ก็
อะไรอะไรนะอ๋อถ้าหมายถึงว่าเออ
ทาบค่ะเงยขึ้นมาแล้วก็ทาบใช่
วัดเหรอวัดเหรอ วัดของเธอเหรอ โอ้โห
ค่ะแต่ก็มีพวกพี่ๆกาดนะคะคอย support เราค่ะแต่ส่วนมากลูกค้าจะน่ารักทุกคนค่ะค่ะ
บางวันนี่เห็นบอกว่าวิ่งรับงานด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะวันหนึ่งก็จะวิ่งสองล้านค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะเหนื่อยมากแต่ก็ รู้ว่าต้องแบ่งเวลาอะไรยังไงค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เรียนจบแล้วค่ะ
โอ้เก่งลูก
อ๋อนี่จะบอกว่าตอนนี้จบแล้ว เอาละครับถ้าอย่างนั้นวันนี้อยากแข่งกับใครครับ
อยากแข่งกับพี่ปอค่ะ
ถ้างั้นพี่วางเงินไว้ให้ก่อน ห้าพัน นะแต่จะได้พี่ปอมาแข่งด้วยหรือไม่ขึ้นอยู่กับวงล้อของเรานะครับเอาล่ะครับวงล้อมาได้เลยวงล้อแจ้งเกิด หมุนเลยครับ เอาเจอน้องเจสซี่ก่อนเลย เปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะคะเจสซี่ขาวนี่จะร้องเพลงอะไรคะ
แฟนเก็บค่ะ
โอ้ แฟนเก็บนะคะอ้าวไอดีล่ะลูกร้องเพลงอะไรดี
ร้องเพลงอย่าโทรมาแค่ปลอบใจค่ะ
อืมเอาล่ะครับไอดีอย่าโทรมาแค่ปลอบใจปะทะเจสซี่ดาวของเรากับเพลงแฟนเก็บใครจะเป็นผู้ชนะนะครับมาฟังน้องไอดีกันเลยครับ
เจ็บในใจ เหมือนจะตายนั่นคือความจริงคนที่หัวใจถูกทิ้งก็ต้องช้ำเป็นธรรมดา ฉันมันคนเก่าเขาคือฝันใหม่ให้เธอค้นหาเธอจึงหาเรื่องบอกลามอบน้ำตาตอบแทนใจฉัน เหลือแค่เงาเป็นเพื่อนยามเหงาเมื่อไม่มีเธอ โลกนี้ทุกวันที่เจอ มันไม่เคยมีดวงตะวัน แต่อย่าเลยเธออย่าเจียดเวลามาเป็นห่วงฉันคำที่อยากบอกเธอนั้นถ้าเธอเป็นฉันเธอคงเข้าใจ อย่าโทรมาแค่ปลอบใจ อย่าแกล้งทำเป็นสงสารเธอเป็นคนบอกเลิกกันยังจำได้ไหม อย่าโทรมาแค่ปลอบกันหากความรักไม่เหลือในใจ คนที่เธอควรห่วงใยไม่ควรเป็นฉัน อย่าโทรมาแค่ปลอบใจ อย่าแกล้งทำเป็นสงสารเธอเป็นคนบอกเลิกกันยังจำได้ไหม อย่าโทรมาแค่ปลอบกันหากความรักไม่เหลือในใจ คนที่เธอควรห่วงใยไม่ควรเป็นฉัน คนคนนี้ไม่เคยต้องการถ้อยคำปลอบใจ ถึงฉันแพ้ก็ไม่ต้องการรางวัล ปลอบใจ ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับคณะกรรมการ
ในวันนี้นะด้วยคำด้วยน้ำหนักของเสียงเนี่ยที่เขามีอยู่ฮะเรารู้เลยว่าเสียงของน้องไอดีเนี่ยเป็นคนเป็นคนที่ใช้เสียงอยู่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันมีการใช้งานเสียงที่คนใช้งานเป็นประจำเนี่ยเวลาที่ร้องนะลำบากมากเลยนะถ้า control ไม่ดีนะครับก็คือมันเหนื่อยเวลาที่สูงแต่วันนี้อีเสียงที่มันสุดขึ้นไปเนี่ยเหมือนกับแหบเนี่ยแต่มันจะไปถึงไม่ถึงตรงนี้กลายเป็นเสน่ห์ของไอดีด้วยซ้ำ ในวันนี้ที่เราชอบ
แล้วสิ่งที่พี่ชอบอีกก็คือ inner inner ดีมากเลยวันนี้หนูสถิตกับเพลงดีมากเลยรู้ป่ะวันนี้อืม
ดินเนอร์คืออะไรฮะ
เอ่อที่เขาไว้ดมอะดม
อันนั้นทินเนอร์ครับ
เอ่อ inner
ทินเนอร์ที่เวลาเราไปฟิตเนสแล้วเขาสอนเราไง
แล้วมันเทรนเนอร์
อะไรวะ
มี
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่ใช่มีมีมีขอขอคอมเมนต์หน่อย
อะไรอะไร
สังเกตตั้งแต่เริ่มจน เริ่มต้นจนจบสุดท้ายขาหนูว่ายืนอยู่ตรงนี้ไม่ย้ายไปไหนเลย มันต้องมีมันต้องมี
อยากให้น้อง movement มั่ง
เออ movement เดินมาหน้านิดนึงอะไรนิดนิดนิดหน่อยๆก็ก็ได้ไงใช่ไหมแต่อย่างอื่นก็
คือเรื่องทั้งเรื่องไม่มีอะไรหรอกคือเขาอยากจะเห็นหนูใกล้ๆแค่นั้นแหละลูก
แหมแหมแหมที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองอยากดูใกล้ๆก็ไม่บอกนะครับคุณจตุรงค์ ได้ฟังเพลงเพราะๆจาก ไอ ดี ไปแล้วสำหรับใครที่รอฟังเพลงจากสาวสวยจากฝั่งดวงดาวคนนี้ช่วงหน้าพบกับเพลงแฟนเก็บในแบบของเจสซี่พักสักครู่เดียว